โซเชียลเดือดต่อธนภพตัดพ้อปมหนังไทยไม่ดังเพราะคนไทยไม่ดู กลายเป็นประเด็นที่ถกสนั่นกันในโซเชียล หลังจากนักแสดงหนุ่มต่อธนภพพร้อมด้วยไอซ์ณัฐรัตน์และพลอยหอวัง นักแสดงภาพยนตร์เรื่อง One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ มาร่วมพูดคุยใน YouTube The Driver ซึ่งมีโอ๊ตปราโมทย์พลอยหอวัง และพีทกาชัยเป็นพิธีกรรายการ ซึ่งช่วงหนึ่งของรายการดังกล่าวโอ๊ตปราโมทย์ได้ถามว่าชอบมีคนถามเราว่าทำไมซีรีส์บ้านเราถึงทำได้ดีมากๆ เหมือนซีรีส์เกาหลีไม่ได้ ด้านต่อธนภพจึงได้อธิบายว่าผมอยากพูดเรื่องนี้มานานแล้ว เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราพยายามจะมีแต่เราไม่มี เช่น ความกว้างของตลาด แล้วประเด็นคืออยากให้เชื่อจริงๆว่ามันไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้น คุณภาพของแต่ละคนเรายอมรับว่าคุณภาพของเราสู้ไม่ได้จริงๆ คือทุกวันนี้พยายามทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่มี สุดท้ายเราตั้งใจทำขนาดไหน ดันอยู่ที่คนดู เพราะจริงๆแล้วผมว่ามันคือการ work ร่วมกัน เช่นอยากให้อะไรดีขึ้นต้องสนับสนุนกันหรือเปล่า แล้วถามว่ามันสนับสนุนได้หนึ่งเรื่องสองเรื่อง แล้วจะดีเลยไหมก็คงไม่ มันต้องช่วยกันไปเรื่อยๆ ในฐานะนักแสดงเจ็บใจนะ ผมจี๊ดทุกครั้งเวลาที่ใครก็ตามบอกว่าฉันไม่ดูละครไทย ฉันไม่ดูหนังไทย คือบางครั้งมันแค่คำถามเล็กๆ ว่าเราผิดอะไร ไม่ดีอะไร แต่มันมีบางอย่างที่คุณไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไร ถ้าทำถึงตรงนั้นได้เราก็อยากทำ ซึ่งหลังจากรายการดังกล่าวได้ on air ไปนั้น ด้านโลกโซเชียลก็มีการถกประเด็นเรื่องคนไทยไม่ดูละครไทยและหนังไทยขึ้นอย่างมากมาย โดยชาวโซเชียลรายหนึ่งแสดงความเห็นประมาณว่านักแสดงไทยเล่นดีจริงหลายคน รวมไปถึงทีมผู้กำกับ ทีมงานคนไทยก็เก่ง แต่เหตุผลที่ไม่ดูละครไทย เพราะว่าบทห่วย บทซ้ำซาก มีไม่กี่อย่าง เช่น ตบตีแย่งผู้หญิง แย่งผู้ชายกัน ละครน้ำเน่า และละครที่บทเดาทางได้ถูก พอตัดภาพไปที่เกาหลีเกิดอะไรขึ้น ก็พลิกบท และบทก็ไม่จำเจ รวมถึงเกาหลีคนเขียนบท research เป็นปีๆ ลงลึกได้ทุกอาชีพ อีกทั้งละครไทยชอบทำแต่รีเมค ยังไม่ถึง สิบถึงยี่สิบ ปีก็รีเมคอีกแล้ว ถ้าละครไทยมีบทใหม่ที่น่าสนใจ ยังไงคนไทยก็ดู พร้อมกันนี้ชาวโซเชียลส่วนหนึ่งยังแสดงความคิดเห็นอีกว่า ต่อเหมือนโยนความผิดให้คนดูเลย ในเมื่อเรามีหนังให้ดูทั่วโลก มีบทบาทที่น่าสนใจ และหลากหลายก็เป็นสิทธิของคนดู พอคนดูสามารถเลือกได้ แล้วทำไมเราต้องมาทนดูหนังดูละครเพราะเดิมๆ